สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กันในกรุงเทพมหานคร
แต่ไม่ได้อยู่กรุงเทพ
ไม่ได้อยู่กรุงเทพกันเหรอ เออใช่ไม่ได้อยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่
หนู หนูอยู่ ไข่นองน้ำปลา
ใช่ มั่วชิบเป่ง
อ๋อมั่ว อยู่อะไรอะ
หัวหิน
อ๋อหัวหิน ไข่นองน้ำปลา ก็มาตั้งถ่ายวิดีโอในสมุนทูนั่นแหละมา จอดรถ
ไปทางนู้นค่ะ
อ๋อ
เพราะชาบูมันอยู่ทางโน้น
อ๋อ ไข่ เออ A A B C D E F J มันกัด บรรยากาศดีดี หัวหิน นี่คือหัวหินของเรา เย้ เอ้ย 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 เรารู้สึกว่า โอเคเรามาลงดีกว่าครับ
ลงลูก เอาโทรศัพท์มา
โอเคนะ ไม่เป็นได้เข้าเกินเพื่อประหยัดนะครับดีดนิ้วดีดนิ้ว เอ๊ะหนูไม่ได้เลยครับ
โอ้กล้องสั่นไปหมด
ใช่
มาวันนี้ เป็นยูทูบเบอร์
ใช่ อืมอืม
หนึ่ง น้อง เอาโทรศัพท์มาปั๊บให้ อืม
โอเค
เฮ้ยคนปิดเครื่องปิดเครื่อง
โอเค
มากับยูทูบเบอร์นี่ มันยาวไปมันยาวไป
เจนี่มันเคพันธุ์อ่อนชัดๆ
มันยาวไปจะถือตัวอะไรวะนะ พอแล้ว
อืม
แค่ถ่าย
อืม
แต่เดินอะไรเนี่ยอะไรนะ ร้านนู้นอะญี่ปุ่นปิดเถอะปิดเถอะ
เรามาอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะ โอเค โอ้ย อันนี้ตก อันนี้ตก อันนี้ตกเลยอ่ะ
น่ารัก
อืม
ปูนอันนี้ของปูนปะ
โอเค ไม่ใช่ถ่ายกล้องแบบถ่ายกล้องเร็วๆนะแบบ
พี่ปูนเดี๋ยวนะ
ว้าว
พี่ปูนรอตรงนี้ก่อนอ่ะพี่ปูนเอาอันนี้ให้ให้อ่ะพี่ปูนขยับอันนั้นให้ให้ป้าหน่อยอ่ะขยับน้องขยับไม่ใช่น้องขยับไปก่อน
โอเค โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องออกมาก่อนน้องออกมาก่อน
เอามาก่อนอืออืออือแบบดูถ่ายกล้องเลยโอเค โอเค เออ อ่ะ
เข้ามาเฮ้ย รอด
โอ้ย
น้ำจิ้มตรงไหนวะพลอย
อะไรน้ำจิ้มอะไร
อันนี้เอาไว้ไหน
น้ำจิ้มอะไรพี่เนี่ย
มีอีก
อ๋อ
มาสองจ่าย
สอง
อ่ะพี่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 ปูนไว้
หนึ่งดาว
พี่เอาพี่เอาไว้เอาไว้ข้างๆก่อน อ่ะป้านี่ก่อน
ว้าว จะวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะของน้องของน้อง
น้องกินก่อนเลิกเล่นมือถือก่อนได้ไหม
โอเค